กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับ ผมขอแนะนำร้าน Reaper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับ มีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาท และระบบ ไอ ดี บวกพาสยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับ ด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง หนึ่ง สมัครสมาชิก สอง เติมเงินและ สาม สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผม อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และตอนนี้ร้าน Reaper X นะครับมีบริการรับฟาร์มแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น map สุดฮิตอย่าง Blox Fruits โลกูนโบโคโน Roblox แมซิตี้และ map อื่นๆในอนาคตนะครับด้วยระบบรับฟาร์มผ่านเว็บที่ทันสมัยสะดวกและง่ายๆเพียง หนึ่ง เลือกเมนูรับฟาร์ม Roblox และเลือกเกมที่ต้องการ สอง ใส่ชื่อหรือ Username และ Password อย่าลืมปลดล็อกรหัส สอง แล้วนะครับ สาม ดู rate ราคาและใส่เลเวลในปัจจุบันและสิ่งที่ต้องการที่จะฟาร์มและกดยืนยัน สี่ แจ้งเพจ Facebook และเช็คสถานะรับฟาร์มได้ทางเว็บไซต์เลยนะครับผม อย่าลืมมาใช้บริการร้าน Reaper X กันเยอะๆนะครับผม ขอบคุณครับ test test สวัสดีคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Wisteria กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำนะครับผมเทคนิคการฟาร์มยังไงให้ rank เนี่ยของเราเนี่ยขึ้นไวนะครับผมสังเกตว่าตอนนี้คือซ้ายล่างผมเนี่ยเป็นคิโนเอะหรือว่า rank ตันหรือว่า rank ที่สิบของนักล่าอสูรแล้วนะครับผมซึ่งผมเนี่ยจะมาทำคลิปว่าผมเนี่ยขึ้น rank ยังไงบ้างมีเทคนิคอะไรบ้างนะครับผมก็จะรวมอยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมโอเคนะครับงั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งผมบอกก่อนนะว่าการขึ้น rank ของนักล่าอสูรเนี่ยมันมีอยู่วิธีเดียวครับผมคือการฆ่าอสูรแต่ว่าเราเนี่ยจะฆ่าอสูรไงให้ได้ไวได้เยอะได้ตลอดเวลานะครับผมคือโดยปกติทั่วไปเนี่ยอสูรนะครับผมมันจะเกิดเฉพาะช่วงค่ำใช่ไหมผมโดยทั่วไปของเกมนะครับแต่ว่าในเกมในเกมนี้เนี่ยมันจะมีถ้ำอยู่นะครับผมซึ่งถ้ำเนี่ยมันมีทั้งหมดสามที่นะครับแต่ว่าที่ผมนำมาในคลิปเนี่ยเป็นเทคนิคของผมเนี่ยมีทั้งหมดประมาณสองที่เพราะว่าตัดที่สามออกไปเพราะมันไกลนะครับผมคือผมจะเน้นการฟาร์มที่รวดเร็วการฟาร์มมอนที่รวดเร็วเยอะแล้วก็ง่ายต่อการเดินทางนะครับผมโอเคนะครับ ก็งั้นมาเริ่มกันดีกว่านะครับผมซึ่งเอ่อผมจะแบ่งนะครับผมว่าการฟาร์มเนี่ยมีเป็นช่วงเช้ากับช่วงค่ำนะครับเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยมันจะมีการฟาร์มแบบนึงช่วงค่ำเอ้ยก็อีกแบบนึงนะครับผมโอเคนะครับงั้นเริ่มจากช่วงเช้ากันเลยก่อนเลยนะครับผมช่วงเช้าเนี่ยผมทำการฟาร์มถ้ำอย่างที่พูดไปข้างต้นนะครับผมคือถ้ำเนี่ย เอ่อที่ผมนำมาแนะนำคืออยู่ตรงจุดเกิดหรือว่าเมืองเกิดเลยนะครับผมจะอยู่แถวประมาณโซนด้านซ้ายนะครับผมเนี่ยตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับผมที่เป็นประตูแดงๆก็ทำการปีนขึ้นไปครับผมเนี่ยปีนปึ๊บตรงนี้ครับผมจะเจอถ้ำหนึ่งถ้ำตรงนี้นะครับซึ่งถ้ำตรงนี้เนี่ยจะมีมอนนะครับผมถ้าแบบว่าเซิร์ฟวีว่างๆไม่มีใครนะก็จะมีประมาณเอ่อสามถึงสี่ตัวบางทีก็มีห้าตัวนะครับผมมันแล้วแต่ว่าเราเนี่ยมามาประมาณตอนไหนอ่ะเหมือนตอนเนี้ยผมเห็นประมาณสามตัวแล้วเห็นไหม คือไอมอนในถ้ำเนี่ยถ้ายิ่งตอนค่ำนะครับผมมันจะยิ่งเกิดไวนะครับผมโอเคนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีใครฆ่าคือมันก็จะ stack ไปเรื่อยคือมันมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมถ้าไม่มีใครมาฆ่านะครับ โอเคนะครับผมส่วนวิธีการฆ่าเนี่ยผมไม่แนะนำนะคือคือเราเนี่ยพยายามฟันบ่อยๆนะครับผมฟันพยายามฟันแล้วก็ถอยหลังถอยหลังแล้วก็ dash นะครับผมแล้วเนี่ยค่อยบล็อกมอนตอนที่มอนตีเราโดนนัดแรกนะครับผม <laughs> นัดแรกอะไรวะตีเราโดนครั้งแรกแล้วค่อยบล็อกนะครับผมอย่าบล็อกบ่อยไม่งั้นไม่งั้นไม่งั้นมอนจะตีแล้วเอ่อกาดแตกนะครับผมโอเคนะครับเนี่ยพยายามเดินถอยหลังแล้วก็ตีบ่อยๆนะครับผมแล้วก็บล็อกเนี่ยเก็บไว้บล็อกตอนมอนตีเรานะครับ เนี่ย พยายาม dash แล้วก็เดินถอยหลังเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ฟันไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครไม่มีปานหรือว่าใครที่มีปานก็แนะนำว่าใช้ skill ปานบ่อยๆนะครับผมจะทำให้มอนเนี่ยตายง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงที่แนะนำก็คือเราเนี่ยพยายามกินอาหารเยอะๆนะครับให้ให้หลอดทางขวาหลอดสีเหลืองเนี่ยเยอะๆเพราะว่าไอ้หลอดด้านขวาเนี่ยคือหลอดรีเลือดนะครับผมจริงๆมันคือหลอดอาหารแหละแต่ว่าเวลาเลือดลดมันจะนำหลอดด้านขวาเนี่ยมาเป็นเลือดให้นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็พยายามกินราเมงกินข้าวปั้นเยอะๆนะครับผมก่อนที่จะฟาร์ม แล้วก็ทำการฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าใครลากไหวสองตัวก็ลากลากลากสองตัวก็จะไวกว่านะครับแต่เราอาจจะเสียเลือดมากกว่าเดิมนะครับผมถ้าใครชิวๆเรื่อยๆก็ทีละทีละหนึ่งก็ได้เรื่อยๆนะครับผมเนี่ยพยายาม skill สลับกับตีปกติไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งปานที่ผมใช้ตอนนี้เป็นปานวารีก็มันค่อนข้างที่จะค่อนข้างฟาร์มดีเลยใน skill สามนะครับ skill สามคือของปานวารีเนี่ยคือโคตรแรงนะครับผมแรงมากเพราะงั้นเนี่ยทำให้การฟาร์มของผมได้ง่ายขึ้นนะครับ สังเกตว่าตอนนี้คือ <laughs> คือทั้งผมเอ่อทั้งดาบทั้งตาของเนี่ยเป็นสีน้ำเงินหมดเลยเพราะว่ามันเข้ากับปานวารีดีนะครับผมมันทำให้เราแบบเออมี feel feel เล่นดีขึ้นอ่ะเออ รู้สึกว่าอยากเล่นมากขึ้นนะครับผมมันแบบมันมันถูกใจเรา <laughs> อ่าก็พยายามฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผม คือการฟาร์มเนี่ยไม่ต้องจริงๆเนี่ยไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ลมปราณก็ได้นะ เนี่ยคือลมปราณบางทีแบบผมก็ไม่ได้แบบเอ่อ ไม่ได้สูตรลมปราณเลยอะเพราะว่า skill บาง skill เนี่ยมันไม่ต้องใช้นะครับ เนี่ยก็พยายามฆ่าไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็อีกเอ่อนี่คือ trick แนะนำนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็คือเวลาเราเข้าถ้ำเนี่ยในถ้ำนะครับผมมันมันจะมีแบบพวกเอ่อแร่พวกอะไรเนี่ยก็สามารถเก็บไปขายได้ที่ได้ที่ร้านในป่าเลยนะครับผมร้านที่มีหีบสมบัติในป่าก็นำไปขายได้นะครับ เนี่ยมันถ้ำนี้มันมีอยู่อันหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้ครับผมก็เก็บแร่ไปขายก็ได้นะครับผมโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนั้นเดี๋ยวไปดูอีกถ้ำนึงเลยนะครับผมซึ่งอีกถ้ำนึงเนี่ยจะอยู่ตรงเมืองใหญ่นะครับผมนั้นเดี๋ยวผมทำการวาร์ปไปยังเมืองใหญ่เลยนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเมืองใหญ่แล้วนะครับผม ซึ่งการฟาร์มช่วงเช้ายังไม่จบนะครับคือเราเนี่ยต้องมาฟาร์มอีกถ้ำหนึ่งเพื่อความคุ้มค่าในตอนเช้านะครับซึ่งวิธีการไปถ้ำที่อยู่กลางเมืองเนี่ยหรือว่าเมืองใหญ่เนี่ยคือเรานะครับผมหาเรนโกคุในกลางเมืองให้เจอแล้วก็เดินไปทางด้านซ้ายนะครับ จะเจอประตูนะครับผมทางออกด้านหลังนะครับก็เดินไปนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดนึงนะครับผม อ่าพอเดินเลี้ยวซ้ายนิดนึงเสร็จนะครับผมก็จะเจอถ้ำนะครับซึ่งถ้ำเนี่ยเป็นถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในเกมเลยนะครับมอนหลักๆก็คือประมาณสักห้าตัวขึ้นไปนะครับผมถ้าไม่มีใครฟาร์มนะบางทีก็อาจจะหกเจ็ดตัวเลยก็ได้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับผมถ้ำอยู่ตรงนี้นะครับก็ทำการเดินเข้าไปนะครับ ซึ่งในถ้ำนี้เนี่ยมันเป็นถ้ำใหญ่เพราะงั้นเนี่ยมอนจะค่อนข้างเยอะพยายามที่จะลากทีละตัวก็ได้นะครับเพื่อความเอ่อสะดวกในการฟาร์มเลือดเราก็จะ ลดเป็นน้อยไปด้วยนะครับผมโอเคนะฮะแต่ผมแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าการฟาร์มแบบนี้เนี่ยมันทำได้เฉพาะเซิร์ฟที่มีคนน้อยนะครับผมหรือว่าเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับคือถ้าเราไปเซิร์ฟคนเยอะๆเนี่ยคนเขาก็จะมาฟาร์มถ้ำกันนะครับผมก็คือทำให้เราเนี่ยได้มอนในการฆ่าเนี่ยน้อยนะครับผมหรือว่าวิธีหนึ่งเราเนี่ย เราเนี่ยเปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆนะครับผมหาเซิร์ฟคนน้อยพอพอฟาร์มถ้ำหนึ่งถ้ำสองเสร็จก็ออกเข้าเกมใหม่เพื่อเริ่มฟาร์มใหม่ก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่เอ่อไม่มีเซิร์ฟ V หรือใครมีเซิร์ฟ V ก็พยายามมาฟาร์มเซิร์ฟ V ก็ได้นะครับผมแล้วฟาร์มแล้วก็บวกทำ quest ไปด้วยนะครับ แล้วก็การฟาร์มมอนแต่ละตัวเนี่ยการฆ่ามอนแต่ละตัวนะครับมันจะได้ค่า contribution หรือว่าค่าผลงานด้วยนะครับผมซึ่งค่าผลงานเนี่ยเราสามารถนำไปแลกเป็นเงินได้นะครับผมวิธีส่วนวิธีเนี่ยผมจะยกยอดไปตอนคลิปวิธีหาเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพราะว่าให้เป็นหมวดหมวดไปจะได้อธิบายได้ง่ายนะครับผมโอเคนะครับ ก็ถ้ำนี้นะครับผมสังเกตได้ว่าทางเข้าก็ค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วก็พยายามเอ่อเก็บมอนไปเรื่อยๆนะครับผม สำคัญสุดคืออาหารนะครับเนี่ยมอนตามผมเยอะละ โอเคนะครับผมผมขอเคลียร์มอนพวกนี้ก่อน คือถ้าเราบล็อกบล็อกบล็อกหนาเกินเนี่ยอือหือเกือบตาย โอเคเหลือตัวเดียว โอเคเรียบร้อยบึ๊บโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการฟาร์มช่วงเช้านะครับโอเคหลักๆคือฟาร์มถ้ำสลับสองถ้ำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็วิธีการฟาร์มช่วงค่ำนะครับผมหรือว่าช่วงกลางคืนเนี่ย เรานะครับผมจะเน้นทำ quest นะครับผมเพราะว่าการทำ quest เนี่ยมันจะพาเราไปหามอนที่เยอะขึ้นแล้วก็ได้ค่า contribution ด้วยนะครับคือค่า contribution เนี่ยมันเอาไว้แลกเงินได้นะครับผมเนี่ยแล้วก็คือเราทั้งฟาร์มเวลฟาร์มเงินฟาร์ม rank ไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมวิธีการฟาร์มช่วงค่ำนะครับ ก็คือเราเนี่ย รออีกาโดยการที่เราเนี่ยครับผมกดตรงนี้ครับผมด้านซ้ายตรงเนี้ยมันจะมีรูปสัญลักษณ์ลูกศรใช่ไหมก็กดเพื่อทำการสร้างทีมครับคือเวลาเราสร้างทีมเนี่ย quest นะครับผมมันจะมาเร็วนะครับผมคือมันจะมาถี่นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอไปแป๊บนึงเดี๋ยว quest ก็จะมานะครับแนะนำว่าเราเนี่ยสร้างทีมรอตอนเช้าเลยพอตอนค่ำเนี่ย quest มันก็จะมาเลยนะครับผมไม่ต้องไม่ต้องรอเหมือนผมอยู่ตอนนี้นะครับ อ่ะแป๊บนึงรอรอ quest อีกาผมมาก่อนนะครับผมแป๊บนึงนะครับ ซึ่งจริงๆตอนรอแล้วก็ไปฟาร์มถ้ำในช่วงค่ำก็ได้นะมันจะเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นช่วงเช้าอย่างเดียวนะครับฟาร์มถ้ำ แล้วก็ฟาร์มจนกว่า quest จะมาแล้วค่อยไปทำ quest ก็ได้นะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คืออ่ะ quest มาพอดีเจออสูรพอดี อ่ะเวลา quest มามันจะขึ้นตรงหน้าจอของเรานะครับผมปุ่ม S กับ D-line นะครับผมเนี่ย อ่านว่า D-line หรือเปล่าไม่มั่นใจนะแต่ว่ามีปุ่มสองปุ่มก็คือกดสีเขียวไปครับมันจะเป็นการรับ quest มานะครับผมแล้วก็มันจะมีลูกศรสีแดงขึ้นให้เราทำการวิ่งไปยังจุดลูกศรสีแดงไปหนึ่งฟาร์ม มอนตัวนี้มันยุ่งจริงๆ โอเคตาย โอเคนะครับผมอ่ะอ่ะปล่อยไปแล้วกันนะครับนั่นแหละครับผมคือตอนนั้นตอนกลางคืนเนี่ยคือเรานะครับผมพยายามทำ quest จากอีกานะครับ อ่ะก็คือสมมติถ้าสมมติถ้าทำเสร็จใช่ไหมครับก็กด leave ตรงนี้นะครับออกออกตี้แล้วก็สร้างใหม่เพื่อให้ quest เนี่ยมันรีนะครับ โอเคนะครับผม ซึ่งจริงๆเนี่ยแนะนำนะครับผมเน้นไปยัง quest บอสตัวใหญ่นะครับผมเพราะว่า quest บอสตัวใหญ่เนี่ยมันทำง่ายมันทำเร็วนะครับผมจบมาได้เร็วนะครับส่วน quest ที่พา เอ็น พี ซี กับเมืองอันนี้คือ จริงๆไม่แนะนำให้ทำนะมันช้ามากๆนะครับผมเพราะ เอ็น พี ซี มันเดินค่อนข้างแบบ นะนั่นแหละ เดินมันค่อนข้างที่จะแบบอืมขัดใจอ่ะแล้วก็อีก quest หนึ่งคือเป็น quest strong mon หรือว่าเออเป็น quest แบบอสูรที่มันเก่งๆไอเนี่ยมันจะให้ค่าหลายตัวอาจจะทำไม่ทันเพราะงั้นเนี่ยเน้นไปยัง quest ที่เป็นบอสหรือว่าเป็น large หรือว่าเป็นมอนตัวใหญ่นะครับผมแนะนำไปยังแบบนั้นมากกว่านะครับ คือถ้าเราวิ่งไปเนี่ยก็คือถ้ามีมอนแบบพวก strong หรือว่ามอนแบบแข็งแกร่งหลายๆตัวก็ยกเลิก quest รับใหม่ก็ได้นะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการฟาร์มยังไงให้ rank ขึ้นไวนะครับผมสรุปอีกครั้งนึงก็คือในช่วงเช้าเนี่ยแนะนำฟาร์มถ้ำนะครับอ่า quest ใหม่ละ <laughs> เดี๋ยวค่อยทำโอเค สรุปสรุปนะครับผมคือช่วงเช้าแนะนำให้ฟาร์มถ้ำนะครับผมโอเคนะครับฟาร์มถ้ำไปเรื่อยจนกว่าจนกว่าตอนค่ำพอตอนค่ำเนี่ยก็แนะนำว่าทำ quest อีกานะครับเพื่อหา contribution แล้วก็มาหามอนที่มันเยอะด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเราไปหามิตี้หรือมีเพื่อนเล่นก็สามารถที่จะนำเพื่อนเนี่ยมาทำ quest ด้วยกันได้นะครับมันจะได้ค่า contribution ด้วยกันนะครับผมแล้วก็เคลียร์มอนได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่ว่า quest มันอาจจะมาช้ากว่าคนที่ทำคนเดียวนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็ลองตัดสินใจดูนะครับผมว่าเล่นแบบไหนดีนะครับผมโอเคนะครับงั้นก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ดูคลิปผมจนจบแล้วก็ขอบคุณที่ support ผมนะครับผมงั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย